ชื่อว่ากบนะฮะโอ้ บ่ได้ จัดฉากบ่ได้อีหยังเลยทุกคน ถืออีหลีนี่นะเขาเอ็ดแฮวอยู่นี่นะ ถือหดกบโอ้แฮวกับ กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ เอาอยู่ทงไห้ทงนา หาเลาะเบิ่งน้ำหน้าทุกคนเลยฝนตกหมดคืนเมื่อคืนนี้ ฝนตกแห้ง เลาะน้ำไห้น้ำนาแล้วเขาสิมาถ่ายตะกานี่ ตอนแรกก็ว่าสี ลกแหละแต่ว่าแม้ลกแล้วมันคาดบ่เพาะ มันลกไม่ได้ เออเอาไปเลาะเบิ่งน้ำนา ฝนก็โอ้แห้งขนาดเมื่อคืน นี่ดำแล้วเมื่อคืน ดำแล้ววานนี่ ฝนก็ตกผู้ปอล้นหมดแถวผู้น่ะ จะทาดคนเลยไปไปเบิ่งน้ำนาเนาะ คอยปานว่านี่โอ้ย เย็บลงเย็บลงโหคือเก้า ปานนี้แล้วก็โหคือเก้า หาอาร์ตมันก่อนมาเลย ป้าน่ะเฮอเมืองนี่ขนาดอะไรทุกคนเลย โทมมาเลย ผู้ น้ำเลยไหลแห้งมาแห้งไปมาแล้วเขาเสร็จ เข้าไปท่านในนั้นฉันล้นเฮอล้นคันเลย โอ้ฮะ นี่แหละมื้อนี้เฮาสิ เอารถไถใต้มานี่ เพราะว่าอยู่ภูเขาดำตันทางมาแล้วเนี่ย มีทางออกเลย เฮาได้เอามาใต้คันนี่แหละนะ ใต้คันนี่ก็ไปผู้ ไปแล้วก็ห้ามโห้ยผู้พระนะ ห้ามโห้ยพระนะ เอาเมื่อบ้านนะ ป้าน้ำลายคนเลย โอ้นะ ป้าน้ำกำลังมานะ ขี้ตมผู้อยู่ น่าเลิกวะเปิดดีบ่ อ๋อจังนะ โอ้ คอยปานเมื่อวานนี้ไปแล้วทุกคนในปานนี้ท่านได้เต็ม เอารถไถมาใต้คันนี่แหละ ใต้มาพี่ หน้าฟ้านี่ยังหกเฮิร์ต แม่นปะ หกเฮิร์ตหนึ่งสองเออนี่ ห้าเฮิร์ต ห้าเฮิร์ตหน้าฟ้านี่ ไปแล้วขนาดคอยปานวานนี่นะ โอ้สาปานเมื่อเธอมันแห้ง ไปแล้ว กว่าน่ะ ทำไมคาด มันปลาขึ้นนี่วะวะ ปลาขึ้นแถวนี้ก็บีเห็นมันละ หกโคตรจะคือพี่ยา คอยปานว่านนี่ทุกคนป้าโต ลิฟมาละ ยังมีไปได้เนี่ยฮะอ๋อปลาดุกปลาดุก โอ้ยมีท่านทุกคนเลย โอ้ปลาดุกเหลืองเสริมตรงใหญ่นึงเมื่อกี้นึง อ๋อโต ปลาดุกตรงใหญ่นึง โอ้ แล้วไปเฮ็ดทุกคนนะมีท่านซ้ำ ปลาดุกอยู่นี่เมื่อกี้นี่อยู่นี่ เขาจะพาพันเอามีท่านเหลืองเสริมอยู่ ที่เหลือถือแหวเฮานะทุกคน ไปเบิ่งไป นะ ที่เหลือถือแหวเฮานะ พอเฮ็ดแหวอยู่หั่น ฮะเพิ่นโน้นอยู่นะ เหลือวะ เบิ่งดู นะนี่แหละข่อยปานวานนี่นะ สองเถอปานสามเถอปานยังมีอยู่อยู่นะ โอ้ตัวผู้ ปานนี่แหละมันนี่จ้ะ ไปเบิ่งเหลือถือแหวเฮานะ พอเห็นแหวอยู่ข้างหน้านี่ ที่เหลือวะ ไม่เห็นกระโตเห็นแต่เพิ่นโนนๆ สิละ <laughs> ถือกบทุกคน โอ้ถือหดกบแหวก็ได้นะฮะ เห็นบ่ ถือหดกบนะฮะโอ้ บ่ได้ จัดฉากบ่ได้อีหยังเลยทุกคน ถืออีหลีนี่นะเขาเอ็ดแหวอยู่นี่นะ ถือหดกบโอ้แหวก็พิลึกเลย แหวก็ถือหดกบโอ้หมานเกิน สมพ่อเขาเห็นนกเมื่อกี้นี่ นกมันเยอะมากินกบไม่เลยเมื่อกี้นี่ เห็นอยู่เมื่อกี้นี่ แหวถือกบก็เป็นกบถือแหวก็เป็น แงแข็งมันทุกคนเลย อยู่นี่เมื่อวานนี่คอยป้านอยู่ละปองนี่ ปองน่ามีอยู่นะได้ป้านไหมอี ไปป้านนี่ก่อนมัน ทุกคน เฮ็ดแหวอยู่นี่นะฮะเฮ็ดแหวแนวนี้ถือฮอดกบนะฮะป้าต่อ ถือกบโป้ต่อสุดยอดเลย แหวก็ถือฮอดกบ ไป หาป้านหูน้ำหัวของมัน พอเฮ็ดแหวสามลางทุกคนอยู่พูดลางนึง อยู่พูดสองลาง แต่ลางนี้มันน่ากระถือนี่ ถือนกมันนะกะ เลอะนะป้าต่อ โอ้ เอาป้านนี่ เอาป้าน หลังนั้นมีถือจักเธอแล้วนะเฮ็ดอยู่หัน นั่นน่ะดดนะมีถือมันนี่ก็ เออ คอยไม่ได้เอาถุงยางมา อ้อเมื่อยคนเลย ปานปั๊มน้ำมาลาย มีอยู่ดอก เมยดะ เบิ่งเอาน่ะ น้ำมาแห้งโอ้น้ำกำลังมา น้ำลายได้ มันก็สิได้เอาขี้ดินแปะแปะใส่ข้างมาข้างนั้นข้างนี้พี่เฮ้มันลงแคมแล้วก็ เฮ้มันลายกลางเคิงปะบัดนี้ บ่ได้มวยได้ หนเชื่อสิบล้อเลยพี่เห็นพี่เลย โอ้ น้ำหมดแล้วเฮอหน้าขนาด น้ำกำลังมามาแห้ง เอาขี้ดินมาเปอะใช่ไหมเปอะข้างนั้นข้างนี้ พ่อบัด ไปบัด เอาแล้วทุกคนเลยบัดนี้ อู้ไม่ได้เต็มที่เลยช้ำนะ ดับสิบจกหักล่ะ โอ้ ขนาด น้ำจกหักผมโหลด โอ้ ขนาด ดำหักพอ เดาะแล้วทุกคนเลย น้ำจกหักบาดนี้ ได้ไปอัดช้ำน้ำหนา ดูละน้ำกำลังมาป๊าด ล้นไม่ละคันแถวนี้ตอนทำมาตอนแรกไม่ได้ล้น นี่เริ่มล้นไหมล่ะ ล้นมาแล้ว เอามันนี่ เอามันนี่เฮาก็มาไถนาทุกคนมันนี่ ลกกาเนี่ยไปเบิ่งสมุกกับแม่ลกกามัน อืม ถ่ายคลิปได้มื้อนี้ได้ เบิ่งสมุกกับแม่ลกกา ลกขึ้นหมดเด้อมื้อนี้เด้อสมุกเด้อ
นอนนี่
ไปไปลกคอมเจ้ากะ นี่น่ะสมุกกับแม่ลกกาค่อยลกคือเดียวไป
เจ้าเลยค่ะ
ลงไป
ไม่รู้
เป้งมาแม่น้ำนี่แม่ เป้งมาน้ำนี่น้ำลายนี่ ฝนตกแห้งน้ำลายโทมกาบัด โอ้ยอย่าลกการเห็นหมดเดี๋ยวมัน
ลูกกาหมดละ
ลกกานี่หมดแล้วก็ไถไถแล้วก็ไต่ขั้นลงไปผู้ ไปผู้ขั้นแดงๆผู้ข้ามไปพระนะ ทางนี้เขาตันมันเลยมีทางออก ดำตันทางมาเลย
แม่สมุกกระเทยกระตัวเจอ
อืม เอาติ๊กแตนได้แบบนี้ได้นี่มาคอมเอาติ๊กแตน ลกกาจอนเฮาจอนเฮาติ๊กแตนลายเลยนะเห็นไหม โอ้ยุ่งยักยุ่งยัก โอ้ตัวน่ะ แตนดองพลาพลาเอาติ๊กแตนโคกินกลางเว้น ถ้าเอาติ๊กแตนทางลิ้นที่ต้มเนี่ยคอม อย่าแล้วเลยลกกากัน ไม่ลายเติบเลย มันแล้วตอนเทงนี่ได้ แล้วตอนเทงได้ โอ้คุณอ่ะ อ๋อติ๊กแตนนะเห็นบ่ อ๋ออ๋อ เห็นบ่นะฮะ ฮะ ฮะ กาหอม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 หลายหลายหอม ถึงก็ แตนน้อยๆไปแต่แซ่บ ในเครื่องกระตุกแล้ว ฮะ
แมงมุม
แม่น้ำขี้ตมอยู่ เทงแล้วทุกคนเอ้ย อืม บ่แล้วสำลกกากันนะ
แมงมุม แมงมุม
บ่แล้วซ้ำเป็นเทงเลย เมยละเหลือน้อยเดียวหนึง หกสามคนในลายเติม นี่นะ กินน้ำเข้ากินน้ำเนี่ยมันเฮ้ยตะกแตนนะคอม เบิ่งดูโอ้ ได้ขึงกระตุกกระตะกแตนก็ได้ โคตะกแตนกินเลย อ่ะปะขึ้น ขึ้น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  เข้าเข้าจะเป็นเพลงนะ ตอนนี้สิบเอ็ดโมงห้าสิบสองนาที
หาดองนี่มันนี่
โอ้ยเฮ็ดแล้วตอนเช้าบ่แล้ว ตอนแรกอีก บาท เพื่อเอาน้ำเฮาเฮ้ยปะ
เอาน้ำมาก็ได้
มึงกว่าผู้สบายนี่นะนี่ จอย จอยจอย จอย จอยจอย สีก็บักจอย นอนก็นอนแล้วทึ่งเทง อืม อืม เออ หลายเติบเลย โอ้ที่กระแตน ไอ้เบิ่งตีนเบิ่งมือได้ไหนขี้ตมทั้งนั้น หลายที่กระแตนครับพวก โอ้แต่แซ่บขนาด แต่แซ่บขนาดแต่ข้อมือที่กระแตนกะขึงมอเลย ปาน โอ้ตะกแตน ควันอุ้ม มาทุกคนมาซิมบ้างมันนี่ อืม โอ้ ครับมือวะ ชิมมาคอม แซ่บเลย ข้าวกินน้ำเลยทุกคน คลิปนี้ก็สิได้จบลงเพียงเท่านี้ ไว้ต่อคลิปหน้า